สวัสดีครับพลอยสตาร์จันทบุรีนะครับ ในล็อกนี้ครับเป็นสตาร์เก่า เป็นพลอยสตาร์เก่าทั้งนั้นเลยครับ มีออกสีเขียว สีเหลือง ไปเผาก็เป็นบุษราคัม สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันทร์จังหวัดจันทบุรีครับ และให้ดูพลอยสตาร์ ที่เก่ามากนะครับ เก็บมาหลายสิบปี ตอนนี้ก็มีราคา มีความต้องการของ ชาวโลกนะครับ
เป็นพลอยแท้ค่ะ
พลอยแท้จริงๆ ทุกเม็ดมีเส้นลายของธรรมชาติ มีลายเส้น สีต่างๆนะครับ
มีคนเป็นได้ขนาด